สวัสดีครับ โอเคนะครับ เจอกันนะครับผมที่เพจนะครับผมเมื่อกี้ YouTube เหมือนกับว่ามันไม่เห็นข้อความนะครับผมคราวนี้ก็เลยมาที่เพจแล้วก็ ผมว่าไมค์มันไม่ค่อยดีหรือเปล่าครับผมเพราะว่าไมค์ของเรามันติดติดดับๆนะครับบางทีก็ไม่ได้ยินเสียงบางทีก็ได้ยินเสียงนะครับเดี๋ยว ทำก็ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่นะครับผมก็ ไม่เป็นไรครับวันนี้นะครับผมก็มา อัปเดตข้อมูลเนาะนะครับผมข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางนะครับต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศเกาหลีญี่ปุ่นนะครับไต้หวันนะครับช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับว่าการเดินทางตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับก็คือหลายๆคนก็น่าจะเริ่มเดินทางกันแล้วนะครับ เกาหลีนะครับคืออย่างนี้มีหลายท่านนะครับที่ส่งนะครับข้อความนะครับผมแล้วก็ส่ง เมสเสจเข้ามาเนาะนะครับว่า ทำไมมันเดินทางไปแล้วทำไมมันติดด่านนะครับทำไมถึงติดด่านแล้วก็ทำไมติดด่านกันเยอะจังเลยนะครับคือผมต้องแจ้งก่อนว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่เราเดินทางไปที่มันติดด่านเยอะบางคนไปแล้วไม่ถูกถามสักคำเลยนะครับแล้วก็ติดผ่านด่านง่ายเนื่องจากว่านะครับมันเขาส่วนใหญ่เขาจะดูสถิติจากคนที่เดินทางไปแล้วนะครับแล้วกลับตามกำหนดนะครับปริมาณคนที่กลับตามกำหนดเยอะนะครับคนที่จะไปรอบต่อไปนะครับมันจะผ่านง่ายนะครับแต่คราวนี้คือถ้าสมมติว่า ช่วงที่เราเดินทางนะครับ ช่วงที่เราเดินทางนะครับวันที่เราเดินทางไปถึงที่เกาหลีนะครับแล้วคราวนี้คือวันนั้นนะครับเป็นวันที่คนไทยกลับน้อยก็คือเอาง่ายๆคือไม่ได้กลับตามกำหนดตามที่แจ้งไว้ตามที่ตั๋วนะครับมันก็เลยทำให้คนที่จะเดินทาง ไปนะครับทีหลังผ่านค่อนข้างที่จะลำบากค่อนข้างที่ยากนะครับเขาเก็บสถิติกันส่วนใหญ่จะดูแบบนี้มากกว่าแล้วคราวนี้นะครับมีสอบถามเข้ามากันเยอะอยู่พอสมควรในเรื่องของอันนี้ผมขอเข้าประเด็นเกาหลีก่อนนะครับในเรื่องของที่ว่าตอนนี้นะครับเป็นเพราะพื้นที่สีแดงหรือเปล่าทำให้ลงทะเบียนตัว KETA ไม่ผ่านกันต้องแจ้งก่อนว่า ในหลักความเป็นจริงนะครับตอนนี้คือจังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงนะคือมันไม่ค่อยมีแล้วคือมันไม่มีแล้วนะครับอย่างโคราชนี่ก็เริ่มทยอยผ่านแล้วอย่างเชียงรายก็เริ่มทยอยผ่านแล้วนะครับเมื่อก่อนนะครับมันจะมีอุดรใช่ไหมครับแล้วก็หนองคายแล้วก็โคราชแล้วก็จังหวัดต่างๆในภาคอีสานก็เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็เชียงใหม่เชียงรายใช่ไหมครับที่เป็นประเด็นกันแล้วก็ชลบุรีนะครับแต่พอหลังๆมานี้คือจังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงนะคือมันไม่มีแล้วนะครับตอนนี้คือเขาดูที่ข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็คนที่ลงทะเบียนครั้งที่2หรือครั้งที่3นะครับที่จะมาลงทะเบียนใหม่นะครับคือมีสิทธิ์คือเคยลงครั้งแรกแล้วแล้วก็มาลงครั้งที่2แล้วก็ลงครั้งที่3นะครับถามว่าเปอร์เซ็นต์มันผ่านไหมมันมีคนผ่านนะครับแต่มันจะน้อยนะครับเราต้องมาปรับเปลี่ยนในส่วนของเอกสารนะครับเพิ่มเติมหรือข้อมูลเพิ่มเติมของเรานะครับ ก็คืออย่างเช่นอาจจะมีการเดินทางบ้างนะครับหรืออาจจะมีการแก้ไข ในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมเช่นอาชีพของลูกค้านะครับแล้วก็ในส่วนของรายได้นะครับก็อาจจะมีการเพิ่มนะครับแต่คราวนี้คือมันมีลูกค้านะครับหลายๆคนนะครับที่เขาลงไม่ผ่านแล้วเขาไปทำพาสปอร์ตเล่มใหม่นะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนข้อมูลนะครับเพิ่มเติมเพื่อจะให้มันผ่านนะครับมันก็มีคนผ่านนะครับดังนั้นคือคนที่ น้อยใจนะครับว่าเอ้ยทำไมเราอยู่พื้นที่สีแดงหรือเปล่าเราถึงลงทะเบียนไม่ผ่านตรงนั้นคือมันไม่เกี่ยวกันนะครับตอนนี้คือมันไม่เกี่ยวกันแล้วนะครับเพราะว่าอย่างโคราชอย่างอะไรเขาก็ผ่านแล้วครับเริ่มทยอยผ่านกันแล้วนะครับเมื่อก่อนมันอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ตอนนี้คือมันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วนะครับในส่วนของคนที่เดินทางเข้าเกาหลีนะครับเข้าตม.นะครับคือบางทีนะครับบางท่านนะครับก็อาจจะ มีความรู้สึกแหละผมว่าก็มีความรู้สึกแย่อยู่พอสมควรที่ว่าเอ้ยเราเดินทางไปทำไมเราถึงไม่ผ่านสักทีนะครับต้องแจ้งก่อนอย่างนี้นะครับผมว่าบางคนนะครับลงอาชีพตัวเองนะครับอย่างอายุ 26 27 ปีนะครับหรืออายุ 28 29 ปีหรือ 30 ปีแล้วนะครับยังลงอาชีพเป็น student อยู่เลยนะครับซึ่งบางทีคือมันอาจจะผ่านในส่วนของตัว KETA แต่ในหลักความเป็นจริงแล้วถ้าเราเดินทางไปถึงนะครับถ้าเราไม่มีเอกสารในส่วนของหนังสือรับรองนะครับการเป็นนักศึกษาการเป็นนิสิตนะครับหรือการเป็นนักเรียนนะครับตรงนี้คือบางทีตม.เขาไม่อาจจะเชื่อเราได้นะครับเพราะว่าเราอายุเกินวัยที่จะเรียนอาจจะเรียนป.โทหรือป.เอกหรือป.ตรีหรืออาจจะไม่เรียนทีหลังแต่คนที่ลงทะเบียนอาชีพตัวเองที่เป็นนักเรียนนะครับที่อายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไปนะครับแนะนำถ้าจะเดินทางแนะนำให้มีในส่วนของเอกสารหนังสือรับรองนะครับเขาเรียกว่าหนังสือรับรองการเป็นนิสิตนักศึกษานักเรียนนะครับให้ทางโรงเรียนเขาออกให้ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะได้ผ่านตม.ง่ายนะครับคือ ตอนที่ลงนะครับอาชีพคือลงอาชีพอะไรก็ได้นะครับแต่คราวนี้ตอนที่เดินทางนะครับเราควรที่จะมีหนังสือที่มันสามารถที่จะอ้างอิงในการ refer เขาเรียกว่า refer ว่าในหลักความเป็นจริงว่าคุณทำงานในอาชีพนั้นนะครับอย่างบางคนนะครับประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวอย่างนี้นะครับคือเปิดร้านขายของคุณก็ต้องมีใบจดทะเบียนพาณิชย์ถูกไหมแต่เอกสารทุกอย่างนะครับคุณต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับให้มันถูกต้องให้มันครบนะครับเพราะว่า คุณเอาภาษาไทยไปคือโอเคแหละตม.บางคนอาจจะอ่านภาษาไทยได้แต่ตม.บางคนอ่านภาษาไทยไม่ได้นะครับอ่านภาษาอังกฤษได้อย่างเดียวนะครับท่านไหนเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนิดนึงนะครับผมส่วนท่านไหนที่มาแล้วก็เข้าออกออกออกเข้าเข้าก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ท่านไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะครับผม บางคนนะครับวัตถุประสงค์นะครับที่จะไปนะครับอาจจะไม่ได้ไปเที่ยวจริงนะครับส่วนใหญ่คนที่ไปแล้วไม่ได้ไปเที่ยวจริง แล้วกลับมาจะมีความรู้สึกแย่และมีความรู้สึกที่เป็นอคติครับกับบริษัททัวร์มากๆเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งแหละนะครับตอนก่อนที่จะเดินทางแจ้งเราว่าไปเที่ยวจริงนะครับผมแจ้งเจ้าหน้าที่ของเราว่าไปเที่ยวจริงนะครับแต่พอไปแล้วนะครับถูกส่งกลับพอถูกส่งกลับ ก็มาโทษบริษัททัวร์ว่าเนี่ยก่อนจะได้เดินทางรู้ป่ะไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามานะครับคือบางทีนะครับเราจะไปเที่ยวเราไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นก็ได้นะครับผมเราไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้คือ ถ้าไปเที่ยวนะครับก็แจ้งว่าเราไปเที่ยวจริงๆนะครับคุณไปเที่ยวคุณต้องรู้โปรแกรมทัวร์นะครับหลายๆโปรแกรมนะครับผมอันนี้คือขอตำหนินิดนึงนะครับเพราะว่าคือตั้งแต่ที่เขาเปิดประเทศมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผมก็มีหลายท่านนะครับที่ complain แล้วก็มาบ่นนะครับหลายๆคนก็มาบ่นอยู่เหมือนกันนะครับว่ากู้ยืมสินไปเที่ยวคือมันไม่ make sense นะครับที่คุณจะต้องกู้ยืมสินไปเที่ยวขนาดนั้นนะครับคือคุณจะไปอะไรยังไงนะครับผมแต่เราก็อยากให้ไปแล้วก็กลับตามกำหนด มากกว่านะครับเนาะอันนี้คือก็เป็นสิทธิ์ของลูกค้าแต่ละคนแต่บางทีคือเราก็ควรที่จะเว้นช่องนะครับเว้นช่องกันนิดนึงนะครับคือ ทัวร์นะครับเขาก็พยายามทำให้มันดีที่สุดแหละสวัสดีครับคือทัวร์เขาทำพยายามให้ทำดีที่สุดแหละครับว่าคือถ้าลูกค้าไปแล้วลูกค้าผ่านด่านตม.นะครับเราก็รู้สึกยินดีนะครับแล้วก็ดีใจนะครับที่ลูกค้าผ่านตม.แล้วก็ได้เที่ยวนะครับตามที่ตัวเองได้คาดหวังไว้นะครับแต่บางทีมันไปแล้วนะครับมันไม่ผ่านตรงนี้คือมันก็เขาเรียกว่าอะไรมันเกินอำนาจนะครับที่เราจะไปตัดสินใจนะครับที่เราจะทำได้นะครับเพราะว่าคือบางทีคือคนที่ให้ผ่านมันไม่ใช่ตัวของบริษัททัวร์เองนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์นะครับมานะครับในช่อง YouTube ไม่ว่าจะเป็นช่องของ TikTok นะครับที่บอกว่า คือไกด์ไม่การันตีหรือก็ไม่มาเซ็นการันตีให้ไม่เป็นไรแต่ขอให้บริษัททัวร์จองโรงแรมหรือจองตั๋วให้เป็นจริงนะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าลูกค้าไปเจอนะครับที่ไหนมานะครับอันนี้คือเราไม่รู้นะครับแต่คือ ถ้าเดินทางนะครับพร้อมกับบริษัททัวร์นะครับบริษัททัวร์เขาจองตั๋วเขาจองโรงแรมให้อยู่แล้วแหละนะครับแต่คราวนี้คือบางทีเนาะมันก็อาจจะเป็น เหตุผลนะครับบางคนนะครับที่เจ้าหน้าที่เขาจะส่งกลับนะครับเขาก็อาจจะมีเหตุผลหรือมีข้ออ้างอื่นๆนะครับที่จะส่งคนกลับประเทศนะครับอันนี้คือมันก็มีหลายอย่างนะครับบางคนคือเดินทางเป็นสามีภรรยาเดินทางไปด้วยกันบางทีเขาจะส่งกลับอย่างเงี้ยเขาก็ถามว่าอ้าวคุณมีครอบครัวทำไมคุณไม่พาครอบครัวคุณมาเที่ยวด้วยก็มีนะครับคุณมีลูกทำไมคุณไม่เอาลูกคุณมาเที่ยวด้วยทำไมคุณมาเที่ยวกันแค่2คนนะครับเขาก็ส่งกลับนะครับบางคนนะครับมีจดทะเบียนสมรสกับสามีจดทะเบียนสมรสกับภรรยานะครับแต่ไปเดินทางคนเดียวเขาก็ถามว่าทำไมเดินทางคนเดียวทำไมไม่เอาภรรยาหรือคู่สมรสเดินทางมาด้วยนะครับมันไม่สมเหตุสมผลนะครับเขาก็เลยส่งกลับก็มีเหมือนกันนะครับมันมีหลายๆอย่างหลายปัจจัยดังนั้นนะครับสิ่งที่เราที่จะ ป้องกันนะครับหรือเตรียมที่จะก่อนเดินทางนะครับเราทำยังไงได้บ้างนะครับเราก็ต้อง เตรียมตัวเองให้พร้อมนะครับในการตอบคำถามนะครับอย่างเช่นคนเดินทางคนเดียวทำไมคุณถึงเดินทางคนเดียวในขณะที่คุณก็มีครอบครัวถูกไหมครับมีสามีมีภรรยามีลูกนะครับคุณก็ต้องแจ้งเขาให้ได้นะครับผมหรือให้เหตุผลให้ได้ว่าที่เราเดินทางคนเดียวเพราะอะไรนะครับทำไมเราถึงไปเที่ยวคนเดียวเพราะเหตุผลอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าคู่สมรสนะครับ ภรรยาหรือสามีลงทะเบียน KETA ไม่ผ่าน แต่เราดันจ่ายเงินในส่วนของค่าทัวร์ไปแล้ว และบริษัททัวร์เขาไม่คืนเงินให้ เราก็ต้องใช้สิทธิ์ในการที่จะเดินทางนะครับ มันมีหลายเหตุผลที่เราสามารถที่จะตอบเขา บางทีเขาอาจจะว่าอ้าวคุณจ่ายในส่วนของค่าทัวร์ไปทำไมในเมื่อนะครับ ในเมื่อคุณยังไม่ผ่านตัว KETA เลยนะครับ เราต้องบอกว่าราคาทัวร์มันรวมในส่วนของตัว KETA แล้วนะครับ แล้วตัว KETA นั้นคือเขาให้ลูกค้ากรอกข้อมูลเอง แต่เขาจะรวมในส่วนของในราคาทัวร์ไปนะครับ ลูกค้าก็ต้องแจ้งเขาแบบนี้เนาะว่าข้อมูลที่เราลงทะเบียน KETA เรากรอกเองเราลงทะเบียนเองนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับผมมันจะมีปัญหาในเรื่องของที่ให้คนอื่นลงทะเบียน KETA นะครับ มันก็เป็นเหตุผลเป็นข้ออ้างที่เขาส่งกลับนั่นแหละครับ เพราะว่าในหลักความเป็นจริงทุกคนไม่มีบัตรเครดิตนะครับในการตัดหรือไม่มีบัตรเดบิตในการตัดบัตรในการตัดเข้าสู่ระบบของ KETA บางคนอาจจะให้ญาติพี่น้องลงทะเบียนให้เพราะว่าเดินทางกลุ่มเดียวกันเป็นกลุ่มถูกไหมครับมันก็ไม่แปลกนะครับที่เราจะให้คนอื่นเขาลงทะเบียนให้ แต่มันก็เป็นข้ออ้างที่ตม.เขาส่งตัวเรากลับมันเป็นข้ออ้างที่ตม.ที่ส่งตัวเรากลับบางทีนะสำหรับคนที่เขาจะเอากลับจริงๆ ส่วนบางคนนะครับเขาไม่นะครับเขาไม่ถามอะไรเลยเขาก็ให้เข้านะครับผมเขาก็ให้เข้าในขณะที่คนที่ถูกอนุญาตให้เข้าเมืองนะครับเขาก็ให้คนอื่นลงทะเบียนให้เหมือนกันให้ญาติพี่น้องลงให้ลงเป็นกลุ่มนะครับใช้บัตรเครดิตบัตรเดียวกันนะครับก็ผ่านนะครับผมก็เข้าเมืองได้ flight บินน่าจะเกี่ยวนะคะ เรานั่งการบินไทยมาสังเกตดูผ่านหมดเลยไม่ค่อยถามด้วย เท่าที่ถามคนรู้จักที่นั่งมาการบินไทยผ่านง่ายไม่ทุกคนครับไม่ทุกคนเพราะว่าของเราก็เคยทำทัวร์นั่งบินการบินไทยนั่งโคเรียนแอร์แล้วก็นั่งเอเชียนาลูกค้าก็ไม่ผ่านนะครับไม่ได้เกี่ยวกับสายการบินนะครับผมเพราะว่ามันมีลูกค้าของเรานั่งสายการบินเหล่านี้ไปเหมือนกันถูกส่งกลับก็มีนะครับผมก็มีหลายคนนะครับถูกส่งกลับก็มีหลายคนนะครับดังนั้นคือปริมาณคนที่ผ่านหรือไม่ผ่านมันคือบางทีมันขึ้นอยู่กับวันที่คนไทยนะครับเดินทางกลับประเทศตรงตามกำหนดนะครับถ้าคนไทยนะครับไม่กลับตรงตามกำหนดตามที่แจ้งไว้นะครับวันต่อไปที่จะเดินทางเข้านะครับผมเดินทางเข้ามันก็จะค่อนข้างที่จะลำบากเพราะว่าเขาดูจากเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ดูค่าเฉลี่ยนะครับว่ามีคนเดินทางออกตรงกำหนดไหมแล้วก็มีคนเดินทางเข้ากี่คนนะครับผมเนาะนะครับอันนี้คือผมขอยืนยันเลยนะครับว่าคนที่บินการบินไทยลูกค้าบางคนนะครับมีวีซ่าด้วยนะครับบินการบินไทยวีซ่า C3-9 นะครับแล้วก็บินการบินไทยนั่ง Business Class ไม่ผ่านตม.ครับถูกส่งกลับก็มีนะครับผมถูกส่งกลับก็มีบางคนนะครับเลือกที่จะบินโคเรียนแอร์ด้วยนะครับนั่ง Business Class ด้วยเป็นสายการบินของเกาหลีด้วยนะครับ ไม่ผ่านตม.ถูกส่งกลับก็มีนะครับผมถูกส่งกลับก็มีเขาดูในส่วนของข้อมูลของเรานะครับข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับผมล้วนๆเลยนะครับคิดง่ายๆเอาง่ายๆเลยนะครับบางคนเคยไปอยู่เกินวีซ่าแต่กลับมาลงทะเบียนตัว KETA ผ่านนะครับแล้วคราวนี้นะครับมาจองตั๋วนั่ง Business Class หรือนั่ง First Class ถูกไหมครับนั่งสายการบินที่เป็นสายการบิน Premium Airline นะครับและบินไปลูกค้าคิดว่าเขาจะผ่านตม.ไหมในขณะที่เขาเคยไปอยู่เกินนะครับมันก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ผ่าน 100% นะครับมันก็มีสิทธิ์ที่ไม่ผ่าน 100% ดังนั้นคือสายการบินมันไม่ใช่ตัวตัดสินที่ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านเพราะว่ามันมีหลายเคสแล้วที่เราส่งไปนะครับแล้วเราเก็บสถิตินะครับแล้วก็เก็บข้อมูลมานะครับ ถ้าคนไหนนะครับมันก็จริงสำหรับคนที่ว่าคุยนั่งการบินไทยนะครับผมนั่งเอเชียนานะครับหรือนั่งKorean Air เนาะที่เป็นสายการบินใหญ่ๆนะครับสายการบินที่เป็น premium airline แล้วผ่าน มันอาจจะผ่านเยอะกว่าสายการบินที่เป็นสายการบิน low cost นะครับผมอันนี้คือมีความเป็นไปได้เอาอย่างนี้ดีกว่าแต่นั่งสายการบินไหนนะครับมันมีสิทธิ์ที่จะไม่ผ่าน อยู่แล้วนะครับผ่านไม่ผ่านอยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่ได้ดูที่สายการบินนะครับแต่ถ้าคุณนั่งสายการบินที่เป็นตัว premium airline มันก็มีสิทธิ์ที่จะผ่านเยอะกว่าที่นั่ง low cost airline นะครับเพราะว่าปริมาณคนที่นั่ง low cost นะครับมันจะปริมาณคนไทยที่ไปนั่งสายการบินที่เป็นสายการบิน low cost มันเยอะกว่าคนไทยที่ไปนั่งสายการบินที่เป็น premium airline นะครับ เพราะว่าตัวสายการบินที่เป็น premium airline ราคาค่อนข้างที่จะสูงและมันแพงทำให้คนที่ไปนั่งน้อยและส่วนคนที่มานั่งตัว low cost airline เยอะเพราะว่าราคามันถูกมันเลยทำให้ปริมาณคนติดตม.เยอะกว่าปริมาณคนที่ติดตม.ที่นั่ง premium airline นะครับมันดูจากปริมาณคนที่นั่งมากกว่าผมว่าแบบนี้มากกว่าเนาะนะครับ แบบนี้น่าจะถูกต้องนะครับเพราะว่าคือถ้าคิดว่านั่งสายการบินไทยนะครับหรือสายการบินอื่นๆนะครับที่ว่าผ่านง่ายมันไม่ทุกคนนะครับมันไม่ทุกคนเพราะว่าของเรามีลูกค้าที่นั่งแบบนี้แล้วไปแล้วไม่ผ่านก็เยอะ อย่างช่วงเดือนพฤษภามิถุนายนนะครับผม ของเราขายแต่สายการบินที่เป็นสายการบินพรีเมียมของเกาหลีเลยนะทั้งKE เนาะนะครับผมทั้งเกาหลีแอร์นะครับผม Korean Air แล้วก็เอเชียนาแล้วก็การบินไทยมีลูกค้าถูกส่งกลับแทบจะทุกกลุ่มนะครับผมไม่มีว่าผ่านทุกตม.ทุกคนนะครับไม่มีมีถูกส่งกลับแทบจะทุกกลุ่มนะครับคือกลุ่มละ2คน3คน4คนนะครับตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหานะครับเราขายมาหมดแล้วนะครับทุกสายการบินนะครับผมดังนั้นคือมันไม่ได้อยู่ที่สายการบินนะครับแล้วก็ไม่ได้อยู่ที่ว่าชั้นธุรกิจหรือว่าชั้นประหยัดที่เรานั่งนะครับมันอยู่ที่ข้อมูลของลูกค้าล้วนๆแล้วก็การตอบคำถามแล้วก็การลงทะเบียนนะครับของตัว KETA แล้วก็การให้ข้อมูลนะครับบางคนนั่งสายการบินดีนะครับแต่ไปถึงปั๊บตอบคำถามอะไรไม่ได้เลยนะครับแล้วคราวนี้บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยนั่งสายการบินดีนะครับพอไปถึงปั๊บตม.ไม่ถามอะไรสักคำ ตรงนั้นเขาจะอาจจะดูว่าเป็นดวงที่ลูกค้าไปแล้วคือคนไทยเขาเดินทางกลับเยอะหรือเปล่าอันนี้คือไม่แน่ใจนะครับผมแล้วคราวนี้คือก็เลยผ่านตม.เยอะเพราะว่าอย่างคนที่นั่งทีเว ปูซานแอร์ไลน์ใช่ไหมครับนั่งปูซานแอร์นะครับนั่งจินแอร์เอเชียเอ็กซ์อย่างนี้ครับบางคนไม่ถูกถามเลยก็มีนะครับผมแล้วก็ผ่านตมเยอะแล้วก็ มีนะครับหลายท่านนะครับบอกว่า ถูกส่งกลับยกลำมันเป็นไปไม่ได้ครับถูกส่งกลับยกลำอินชอนไม่เคยมีถูกส่งกลับยกลำครับแม้ตั้งแต่ทำทัวร์มาผมทำทัวร์มาหลายปีมากนะครับไม่เคยมีว่าถูกส่งกลับยกลำนะครับที่ลงอินชอนเพราะว่าถ้าถูกส่งกลับยกลำอย่างขนาดนั้นคือสายการบินเจ๊งนะครับ ไม่ถูกส่งกลับยกลำขนาดนั้นยังไม่เคยมียังไม่เคยเห็นข่าวนะที่เป็นข่าวที่แบบ บริษัททัวร์เอเจนต์ที่คุยกันเพราะว่าเราก็คุยกันเราก็มีไลน์กลุ่มกันนะครับผมก็ยังไม่มีแต่ไอตัวที่เป็นเชจูเกาะเชจูนะครับมันมีเนาะที่เป็นข่าวนะครับแต่ถ้าลงอินชอนนะครับที่ถูกส่งกลับยกลำคิดว่ายังไม่มีขนาดนั้นเพราะว่าคืออย่าลืมว่าสายการบินนะครับเขามีชาวต่างชาตินั่งด้วยนะครับคนไทยก็มีด้วยคนไทยบางคนเขาก็ผ่านวันที่ลูกค้ามีลูกค้าที่หรือมีแฟนคลับ FC เราหลายๆคนเนาะที่มาคอมเมนต์ใน TikTok นะครับหรือใน YouTube หรือในFacebook นะครับที่บอกว่าถูกส่งกลับยกลำเลยนะครับมันไม่มีนะครับเพราะว่าวันที่ลูกค้าแจ้งว่าถูกส่งกลับยกลำที่คุณมาคอมเมนต์นะครับมีลูกค้าของเราผ่านตมนะครับแล้วก็ผ่านเยอะด้วยนะครับอันนั้นคือมาคอมเมนต์เพื่อปลอบใจตัวเองหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเราก็ไม่ได้ว่าใครนะครับแต่คราวนี้คือบางทีก็อย่ามา คอมเมนต์แล้วก็ทำให้คนอื่นเขาตกใจนะครับเขารู้สึกแย่นะครับแล้วก็ไม่มั่นใจที่จะเดินทางว่าเอ้ยเมื่อคืนไปคนไทยเต็มเลยถูกส่งกลับยกลำมันเป็นไปไม่ได้ครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับที่ส่งกลับยกลำเพราะถ้าส่งกลับยกลำคือสายการบิน ต้องรับผิดชอบแล้วก็ต้องคือมันไม่ได้ลูกค้าเลยนะครับไม่ได้ผู้โดยสารเลยนะครับดังนั้นคืออย่าใช้ข้อความแบบนี้ดีกว่าเนาะมันส่งผลเสียนะครับผมมันส่งผลเสียให้กับทางทัวร์เองแล้วก็ส่งผลเสียให้กับทางคนที่ทำธุรกิจทางนี้นะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับที่ส่งกลับยกลำ นะครับเพราะว่ามันมีลูกค้าหลายๆคนที่เขาผ่านก็มีนะครับเขาผ่านตม.ก็มีนะครับแต่ถามว่า กลุ่มหนึ่ง25 คนหรือ30 คนหรือ15 คนมีถูกส่งกลับไหมมีครับแล้วก็มีเกินครึ่งด้วยอันนี้คือเรายอมรับมีนะครับเราไม่รู้ว่าลูกค้าที่เดินทางคือเป็นลูกค้าที่เที่ยวจริงเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมนะครับบางทีคือมันขึ้นอยู่กับดุลยพินิจนะครับของทางเจ้าหน้าที่เขาว่าเขา ดูยังไงนะครับผมแล้วก็เขาเช็คอาจจะมีการเช็คประวัตินะครับเพราะว่าการเช็คประวัติของเขาคือเขาแค่เอาพาสปอร์ตของลูกค้าทาบเข้าไปนะครับคือไปสแกนเข้าไปในระบบของเขาเขาก็รู้แล้วนะครับว่าลูกค้าคนนี้นะครับเคยเดินทางเข้ามาแล้วมาอยู่เกินวีซ่าหรือลูกค้าคนนี้นะครับอาจจะเคยมีคนที่ญาติพี่น้องนะครับที่สนิทสนมกันนะครับผมเครือญาติเดียวกันมาอยู่เกินหรือเปล่าหรือบางคนอาจจะเคยไปแล้วนะครับเคยเดินทางไปแล้วแต่ไปอยู่เกินวีซ่าไหมหรืออาจไปอยู่แบบ 30-40 วันอย่างนี้นะครับเขาต้องถามนิดนึงว่าเอ้ยคุณมาอยู่นานขนาดนี้คุณมาทำอะไรนะครับถ้าลูกค้าตอบได้ว่าที่มาอยู่นานนะครับไปทำนู่นนี่นั่นนะครับไปหาญาติไปอยู่กับญาติพักอาศัยอยู่กับญาติถ้าตอบว่าโอเคญาติของคุณอยู่เมืองไหนทำงานที่ไหนเดี๋ยวเราได้แต่งงานกับคนที่นู่นไหมเป็นพลเมืองคนที่นู่นไหมถ้าลูกค้าตอบได้คุณก็ผ่านด่านตม.ได้ครับมันก็ไม่ยากนะครับเพราะว่าเขาโทรไปเช็คว่าโอเคญาติของคุณ ชื่อคนนี้ใช่ไหมนะครับเขากำลังเดินทางเข้ามานะครับผมแล้วก็เขาก็กำลังจะไปเยี่ยมคุณใช่ไหมนะครับถ้าญาติของเรารับโทรศัพท์นะครับผมติดต่อกันได้นะครับหรือให้การการันตีได้นะครับเขาก็ให้เราเข้าเมืองได้นะครับได้ง่ายนะครับมันก็ไม่ยากนะครับ ก็มีหลายคนนะครับที่ไปแล้วอาจจะมีการผิดหวังนะครับผมผิดหวังบ้างแต่คราวนี้คือบางทีมันก็มีทั้งผิดหวังบ้างแล้วก็ สมหวังบ้างนะครับแต่คราวนี้คือลูกค้าก็ต้อง เข้าใจแหละบางทีคือเราก็รู้สึกแย่นะครับบางทีลูกค้าถูกส่งกลับเฮ้ยเขาจ่ายเงินเรามาตั้งเยอะแล้วถูกส่งกลับอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะครับดังนั้นคือส่วนประเทศนะครับที่เข้าง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ไม่ถามอะไรเยอะนะครับใช้แค่เอกสารวัคซีนนะครับผมแล้วก็ใช้แค่พาสปอร์ตนะครับแล้วก็ลงทะเบียนนิดหน่อยนะครับก็เข้าได้ก็คือญี่ปุ่นนะครับตอนนี้คือญี่ปุ่นก็ขายดีอยู่พอสมควรไม่ว่าจะเป็นไต้หวันก็ขายดีนะครับผมไต้หวันก็ขายดีก็มีการปล่อยโปรโมชั่นต่างๆออกมาเยอะอยู่พอสมควรนะครับช่วงนี้นะครับก็อยากจะแนะนำเป็นเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งนะครับที่เราไม่ต้องไปลุ้นนะครับด่านตม.เยอะขนาดนั้นนะครับถ้าที่จะไปเที่ยวไปสัมผัสอากาศหนาวอากาศเย็นเนาะเราก็ไปซื้อของฝากนะครับหรือจะเพื่อจะไปช้อปปิ้งนะครับหรือไปเล่นสกีหิมะนะครับญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับที่เหมาะสำหรับการไปช้อปปิ้งการไปท่องเที่ยวการไปเที่ยวนะครับแล้วก็ราคาก็ไม่สูงมากนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปลุ้นนะครับว่า ด่านข้างหน้าเลยเป็นยังไงนะครับเพราะว่าบางทีคือเราจ่ายเงินไปหมื่นหรือ 20,000 หรือ 30,000 เราต้องไปลุ้นที่หน้าด่านอีกว่าเราจะผ่านตม.ไหมถ้าเราไม่ผ่านตม.นั่นคือหมายความว่าเงินที่เราจ่ายไปนะครับก็คือศูนย์เปล่านะครับแต่ถ้าเราผ่านตม.ไปก็ดีไปก็คือเราก็ได้เที่ยวถูกไหมครับ นะครับคือผมทำนะครับหลายหลายครั้งนะครับแล้วก็ทำคลิปหลายคลิปนะครับว่าการที่จะผ่านตม.การถามต่อตม.นะครับการเตรียมตัวยังไงที่ผ่านตม.คือผมได้ทำไว้เยอะมากอยู่พอสมควรนะครับในช่องของ YouTube ที่ผมไปตัดต่อแล้วก็อัปโหลดลงใน YouTube ก็ไปศึกษาข้อมูลได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าอย่าไปดูหลายๆคลิปแล้วก็อย่าไปดูหลายๆคลิปหลายๆช่องแล้วก็มา compare กันเพราะว่ามันจะทำให้ลูกค้าสับสนเพราะอะไรเพราะว่าอย่าง แหล่งเนี้ยให้ข้อมูลแบบเนี้ยช่องนี้ให้ข้อมูลแบบนี้อีกช่องนี้ให้ข้อมูลแบบนี้คราวนี้ลูกค้าเริ่มจะตกใจนะครับผมแล้วก็ไม่มั่นใจตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงต้องทำตัวยังไงฝั่งนี้ก็พูดอย่างนี้ฝั่งนี้ก็พูดอย่างเงี้ยนะครับผมคือบางทีคือเราถ้าเราจะดูช่องใดช่องหนึ่งแล้วก็ให้ดูช่องนั้นไปเลยนะครับเพราะว่าเขาจะมีการสอนวิธีสอนทริคต่างๆจากประสบการณ์ของเขาเองแล้วก็จากประสบการณ์ของลูกค้าจากประสบการณ์ของหัวหน้าทัวร์ที่เขาไปจากประสบการณ์ของไกด์ที่เขาไปนะครับแล้วก็มีการมาแชร์นะครับให้เราเห็นให้เรารู้นะครับเราก็พยายามที่จะมาอธิบายนะครับผมแล้วก็มาแจ้งข่าวให้กับทุกท่านนะครับได้ทราบนะครับว่าการที่เราจะเตรียมตัวก่อนเดินทางไปเราต้องทำยังไงปฏิบัติตัวยังไงนะครับมันอาจจะช่วยให้ได้สักประมาณ 70 หรือ 80% หรือ 90% มันคือมันไม่เต็มร้อยนะครับการที่จะเต็มร้อยคือมันต้องบวกกับตัวลูกค้าเองแล้วก็บวกตัวของเจ้าหน้าที่เองนะครับว่าเขาจะ พิจารณาเรายังไงนะครับวีซ่าผ่านง่ายเปล่าคะแอด ผมขอแยกเป็น2ประเด็นในส่วนของวีซ่าเนาะ วีซ่านะครับที่ผ่านตัว C3-9 นะครับผม เอาเริ่มของวีซ่าก่อน ในการยื่นขอวีซ่าตัว C3-9 เขาจะรับเฉพาะคนที่ไม่ผ่านตัว KETA ถูกต้องไหมครับ คนที่ไม่ผ่านตัว KETA นะครับก็สามารถที่ไปยื่นขอวีซ่าได้นะครับ แต่ทั้งนั้นและทั้งนี้คือคุณจะต้องมีเงินนะครับในบัญชีนะครับ คือของเราเราจะกำหนดไว้ที่อยู่ที่ 100,000 บาท แล้วก็มีเงินหมุนเวียนในระบบนะครับ การเงินคือมีเงินเข้ามากกว่าเงินออกนะครับระยะเวลา 6 เดือนคือ statement นะครับ แล้วก็มีหนังสือรับรองนะครับการทำงานนะครับ คือการยื่นวีซ่าเกาหลีถามว่ามันยากไหม มันไม่ยาก มันเหมือนการยื่นวีซ่าเชงเก้น แต่มันจะต่างจากวีซ่าของเชงเก้นคือว่าเอกสารบางตัวนะครับ ลูกค้าจะต้องไปคัดนะครับ เป็น ภาษาอังกฤษแล้วก็ไปประทับตากงสุลนะครับ ในกรณีที่เราเดินทางคนเดียว แล้วคู่สมรสไม่ได้เดินทางด้วย ก็ไม่จำเป็นต้องแปลเอกสารทะเบียนสมรสนะครับ ลูกค้าก็ ไม่ต้องใช้นะครับ ผมไม่ต้องใช้แล้วก็ไม่ต้องแปลนะครับ เพราะว่าเราเดินทางคนเดียวคู่สมรสไม่ได้เดินทางด้วย แต่ถ้าในกรณีที่คู่สมรสเดินทางด้วย แล้วต้องแปลเอกสารในส่วนของตัวทะเบียนสมรสนะครับ ผมแล้วก็ ไปประทับตากงสุลแล้วก็เราก็ต้องไปคัดประวัติในการเดินทางนะครับ ว่าเราเคยเดินทางที่ไหนมาบ้าง ถึงจะเคยเดินทางหรือไม่เคยเดินทาง เราก็ต้องไปคัดประวัตินะครับ ที่กรมการกงสุลนะครับ ที่ถนนแจ้งวัฒนะตรงนั้นนะครับ แล้วคราวนี้พอเอกสารครบตรงนี้นะครับ เราก็มาทำ plan เที่ยวนะครับ ว่าจะไปเที่ยวกี่วันปกติแล้วนะครับ เกาหลีนะครับ เราจะไปเที่ยวแค่ 4 วัน 3 คืน ที่คนไทยไป ผมว่าน่าจะผ่านง่ายนะครับ ให้ทำเป็นตัว 4 วัน 3 คืน อธิบายรายละเอียดนะครับ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง เช่นนะครับ เราไปโดยสายการบินอะไร ไปลงที่สนามบินอินชอน ไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ไปรถไฟสายอะไรนะครับผม อธิบายมาทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ในส่วนของร้านอาหาร ถ้าเป็นไปได้กำหนดร้านอาหารไปเลยว่าจะไปกินที่ไหน หรือถ้ายังไม่กำหนดให้เราเขียนว่า free at leisure นะครับผมหรือว่าเป็นฟรีหรืออิสระไปนะครับ แล้วเราก็อย่างถ้าเป็นเมียงดง เราก็ไม่ต้องไปใส่ว่าเราจะไปกินอาหารที่ร้านอาหารไหน แล้วใส่เป็น free at leisure นะครับหรือ free shopping นะครับแล้วก็ส่วนของดินเนอร์เราก็ใส่เป็นฟรีนะครับเพราะว่าเราไปหาทานที่เมียงดงเนาะนะครับแล้วก็ใส่ชื่อโรงแรมนะครับในส่วนของโรงแรมนี้คือให้เรา booking โรงแรมไว้ก่อนนะครับ booking โรงแรมไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งคือ booking คือการจองไว้แต่อย่าเพิ่งจ่ายเงินนะครับให้เราผ่านวีซ่าก่อนเราค่อยมาชำระเงินนะครับแล้วก็ในส่วนของตั๋วเครื่องบินนะครับตั๋วเครื่องบินอาจจะทำจองไว้ก่อน แต่ยังไม่ต้องออกตั๋วนะครับแต่บางทีคือสถานทูตเขาก็ยังไม่ขอดูตั๋วเครื่องบินนะครับผม เขาอาจจะดูแค่ booking ตั๋วนะครับแค่นั้นนะครับในส่วนของการงาน ถ้าทำในส่วนของอาชีพอิสระนะครับหรือไม่มีงานนะครับเราก็ต้องเขียนหนังสือขึ้นมาคือเป็นคำอธิบายนะครับเกี่ยวกับอาชีพของเราที่ทำเช่น บางคนทำอาชีพเกษตรกรถูกไหมครับเราเขียนว่า Dear นะครับสถานทูตเกาหลีใช่ไหมครับแล้วก็ใส่วันนะครับผมแล้วก็หรือนะครับ to whom it may concern นะครับผมก็เราก็ แล้วก็ใส่เข้าไปว่าถึงหรือใส่ไป Dear นะครับ Consular นะครับผมหรือ Dear Sir slash แล้วก็ Madam นะครับแล้วก็อธิบายไปเลยว่า I นะครับมิสเตอร์นี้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 นะครับผมทำงานนะครับเป็นเจ้าของนะครับธุรกิจหรือทำงานเกี่ยวกับเกษตรกรนะครับผมเป็นมีที่สวนที่นากี่ไร่นะครับผมมี ที่ดินโฉนดที่ดินตัวเองกี่ไร่นะครับมีผลผลิตได้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่นะครับเป็นการหนังสือรับรองงานตัวเอง แล้วก็รายได้หลักๆ มาจากการขายสินค้าทางการเกษตรนะครับ เริ่มมาตั้งแต่เท่านี้เท่านี้เท่านี้ โดยมีเงินฝากในบัญชีนะครับ ธนาคารนี้ประมาณเท่านี้นะครับ ก็ใส่เป็นจำนวนเงินไปเลย โดยจะเดินทางไปท่องเที่ยวที่ประเทศเกาหลี ตั้งแต่วันที่เท่านี้ถึงวันที่เท่านี้ โดยค่าใช้จ่ายทั้งหมดข้าพเจ้าจะเป็นผู้ออกเองนะครับ ผมแล้วก็ใส่ เขาเรียกว่าคำลงท้ายแล้วก็ชื่อของเราแค่นั้นครับเขียนคำอธิบายมันไม่ยากครับ มันไม่ยากในการเขียนคำอธิบายให้กับสถานทูตเขาเข้าใจนะครับ แล้วเราก็แนบในส่วนของ statement นะครับ แล้วก็การงานการเงินของเราไปนะครับ ถ้าเป็นไปได้ ถ้ามีในส่วนของพวกโฉนดที่ดินอะไรต่างๆนะครับเราก็อาจจะมาแปลหน่อยเป็นภาษาอังกฤษเนาะนะครับ แปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็แนบไปที่เป็นตัวเขาเรียกว่าโฉนดที่ดินแปลภาษาอังกฤษที่เป็นตัวถ่ายเอกสารครับ แล้วก็แนบกับตัวจริงไปด้วย ตัวจริงก็คือถ่ายเอกสารนะไม่ใช่ตัวจริงแบบเป็นจริงนะครับ ผมแล้วก็อาจจะไปสแตมป์ตาประทับตากงสุลนะครับ ผมแล้วก็แนบไปด้วยกันนะครับ แล้วก็แนบใบจองโรงแรมเข้าไปอีกนะครับ ผมว่าถ้าเราเตรียมเอกสารคนที่ลงทำเป็นอาชีพอิสระ หรือเป็นเกษตรกร ถ้าคุณเตรียมเอกสารมันครบ หรืออาจจะแนบรูปไปหน่อยอ่ะเพื่อประกอบการในการพิจารณามีรูป แต่รูปขอเป็นรูปที่แบบมันดูดีและรูปที่เป็นทางการเนาะนะครับ ผมรูปเป็นทางการนิดนึงนะครับแนบเข้าไปด้วยกันนะครับ แล้วก็แนบเอกสารต่างๆ ที่เราสามารถที่จะใช้ในการประกอบการพิจารณานะครับ เช่นนะครับ รูป ธุรกิจส่วนตัวรูปบ้านรูปรถรูปอะไรของตัวเองนะครับอาจจะมีการแนบเข้าไปเพิ่มเติมนะครับ เขาจะใช้หรือเขาไม่ใช้เขาจะดึงออกเอง แต่ถ้าเขาใช้เพื่อจะในการพิจารณา เดี๋ยวเขาจะเอาไปเองเพื่อคงศูนย์เขาได้พิจารณาเนาะนะครับ ผมพิจารณาเอกสาร ของเรานะครับ ผมว่าน่าจะไม่ยากน่าจะผ่านง่ายนะครับ ส่วนของเราเรารับยื่นไหมเดี๋ยวช่วงปีหน้านะครับ ก็คือปีใหม่นะครับ เราก็อาจจะกลับเข้ามาในการยื่นขอวีซ่าให้นะครับ ผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ แต่ขอนิดนึงนะครับ ขอคนที่เอกสารพร้อมนะครับ ขอคนที่เอกสารพร้อมดีกว่านะครับ เช่นนะครับ มีเงินในบัญชีตั้งแต่ 6 หลักขึ้นไปเนาะแล้วก็มีstatement ย้อนหลัง 6 เดือน ขอไม่เอาแบบที่เอาเงินใส่ในบัญชีแบบตุ้มทีเดียวหมดนะครับ อันนี้คือไม่ได้นะครับ มันเหมือนกับการ make statement เราขอไม่รับตรงนั้นนะครับ ขอคนที่มีเงิน หมุนเวียนตลอดแล้วก็มีเดี๋ยวเราจะดำเนินการให้นะครับ ผมไม่มีปัญหานะครับ ส่วน